I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die.
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบ
โอ้แม่ง
กับรายการ KLPPKS
นะครับผม
ไป
นะวันนี้นะฮะ
วันนี้นะครับพวกเราจะมาเล่นเกม
ก็อยู่ในเกม
Ghost Recon นะครับ
PB เอ้ยโกลเลคอนอ๋อ4คนพอดีกำไปเลยครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะ คือวันนี้เฮ้ย
เลยดีเลย
อย่าพึ่งดิอธิบายก่อน
ทำไมกูเก่า
วันนี้นะฮะ เราก็จะมาคุยเรื่องแคนของเรากัน แป๊บคุยแป๊บเดียว อย่าเพิ่งกด
เราจะคุยเรื่องแครนนะครับ
แล้วเราก็จะมาปั๊มไก่กันนะครับทีมผมมีแต่ไก่ครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งกด อย่าเพิ่งกด ฮะ แคนชื่อ BuLLeTz Z
BuLLeTzTeamWork
Teamwork ฮะมีสมาชิก
ตั้งชื่อมึงได้
ใครตั้ง
4
ดี
ชื่อ
คน
มาก
ว่าโคตรโลก
มี
ผมบอกเขาว่าให้เอาชื่อว่าอะไรวะ นู
นู
บทีมเวิร์คครับแต่เขาไม่เชื่อ
บทีมเวิร์ก นี่ฮะก็ผมเป็นหัวหน้าฮะ
ผมบอกว่า Ancient Bullet ครับแต่แม่งไม่เชื่อเหมือนกันครับ
อันนี้เป็นจอมพลส่วนผมชวนมาเล่นๆ ส่วนอีก2คน คุณ
อยากเขาไวๆนะครับ เคยกิน
ทา
ผม
มาครับ
ทา
บอกไวๆครับ
ไวๆห่อละ
ลัส
กดสิครับ
อันนี้ก็คือคุณเสนา
เออ
พี่กันนั่นเอง ส่วนอีกคนหนึ่งเกียนอะไรเนี่ย เกี
สวัสดีครับ
ยนออลเหรอ เกียนอะไรเนี่ย
Gen LL ครับ Gen LL
เกียน LL เป็นเสนาคือพี่สินนะฮะ โอเค เราไป
ไป
กดเลยกดเลย
กดครับกดเลยครับ
งั้นไม่รอแม่ง
กดแอป โอ้ล้อปืนมันดีอ่ะ
ถ้าผมหน่วงยังไงก็ขออภัยนะเพราะถ่ายคลิป
มึงจะเอาเกียร์ติดไปไหน
อ้าว เขาขอเป็นเสนากรรมเวร
ให้เขาเป็น โอ้ผมเป็นเสนาไม่ได้
แล้วก็เป็น
ไม่มีรองหัวหน้ากิลเหรอวะเกมเนี้ย
ไปเถอะครับ อยู่รุ่นแรกเลยนะครับ
ยิมจะกลับไปไหน
เป็นไปเถอะครับ
โอ้ยใครช็อตกันวะ
เนี่ย
โอ้ยช็อตกัน
นะครับ
ก่อยกระป๋อย
คุยแคนรวมมันคุยยังไงวะ
ทำอะไรครับ
เออ
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
มายังไง
ทำอะไรครับ
มันแหลกอะ
เนี่ยสเปซพี่ถนัดโคตรนะโคตรชอบเลย ปืนที่ใช้แล้วคิวได้เยอะมากสุด
โอ้โหพี่สินแย่ง
ถือปืนนี้แล้วโลกอยู่ในกำมือครับ
โอ้โห ปืนมึงโกงอากาล็อกเอา K2 พอ ต่อให้หน่อย
ถือปืนนี้แล้ว โลกอยู่ในกำมือครับเอาจริงๆไปก่อนกูครับM4
เฮ้ยพี่สิน
นะครับ
อึ๊
AG50 เป็นปืนที่ทำให้
แต่ละปอย
อ้าว
โลกอยู่ในกำมือครับ เป็นปืนที่เล่นแล้วโคตรเซียนครับ สำหรับผมมันเป็นปืนที่โกงมาก
ใส่ฟาร์มาสดีกว่าครับ
อึ๊โอ้ย กราฟิกแม่
โอ้
เอา C4 C5
ปืนไม่ค่อยดีวะ
ลืมไปกูอยากอยู่โจรนะครับ
C5
แอะแอะแอะสีไฟสีไฟเห็นอยู่
หายไป ตำรวจไม่มีตัวมีตัวโจร
ตำรวจไก่นะไม่ต้องกลัว
รู้สึกว่าเล่นตัวล็อกแล้วมันจะไหวชิบหายเลย
สีระวังวิสีระวัง
ซีไฟไปไหนอ้าว ตอนแรกหาซีไฟไม่เจอ
ผมระเบิดทิ้ง
ก็เลยยังไม่
ดูฟาร์มาสเลยเหรอล็อกแรกปืนหน่อยดิอยากเล่นฟาร์มาสอะ
ไว้แล้ว
ล็อกอยากเล่นฟาร์มัน
เอาไป
เอามา
เหมือนกันนะแลกปืนเลย
เฮ้ยมันกด G ไม่ได้กด
ไหนวะ
G ไม่ได้ เรารอตาหน้า
อ่ะ แล้วถือมีดเลยเหรอ
เอ้าไม่ตาย
โอ้
อิสะ
ปิว
ก็ล็อกมาไป
พี่ศิลป์ล้าง
โอ้ยอร่อยอะไรกันเยอะกันแยะวะครับ
กระโดดลงมากระโดดลงมา
อิสะก็ล็อกไป
จะอร่อยทำไมเยอะแยะครับนั่นครับ
เอาก็บ้านเกิดมาให้หลอยอะครับคือแบบคือมีความสามารถด้านนี้เยอะมากครับ
ครับมันเป็นเซียนหลอยนะครับ
โอ๊ย
อิสะ
ไอ้กันมันเป็นเซียน
อุ้ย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 ยิงเกยิง
ศพปิว
หลอยชั้นเซียนนะครับ
แค่นี้เป็นกันเองมากนะครับฝีมือเราไม่เน้นนะฮะเราเน้นความสามัคคี
คือเราเน้นการหลอยครับอ้าวไอสัตว์
มันหลอยเก่งยิ่งกว่าอะไรอีกนะครับไม่อยากจะโม้ครับ
ตายอ้าเฮือ
คือเราเน้นความสามัคคีนะฮะสามัคคีเป็นหลักฝีมือไม่ค่อยเน้นกันนะครับ
โอ้มันสามัคคีมากครับทั้งกิวมีอยู่4 คนครับ เอ้ยแกนครับแกน
จริงๆเนี่ยผมมีตังค์100,000แต่ว่า
เฮ้ย
หมดแล้วนะฮะเหลือ 10,000เดียว
ภารกิจผมให้ใช้ อึส
โอ้โห
ขอปาระเบิดอัตตูนหน่อยดิ
เป็นไงล่ะ
ทีเดียวหัวหลุดอะ
หน้าตาดีไงเลยทำได้
เหลอน่าจะดีอะ
เห็นเลยครับ เราเห็นเกย์คนหนึ่งครับ
อาสิมันไปไหนวะ
เราเห็นเกย์ที่ผ่านทางมาครับ
อุ้ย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 ไม่ยิงโอ้โหอุ้ยไม่ทัน
น่าจะดีไงน่าจะดี น่าจะดีไง
กู
เราเห็นเกย์ที่ผ่านทางมาครับ
เกิดไวเกินกระล็อกกูปรับฟาว
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เราเห็นเกย์ที่ผ่านทางมานะครับ
แอะ กลัวแม่งแบบวางบอม แอะกูเห็นแล้ว
เห็นแม่งแล้ว
อะไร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 
อะไรอะไร
อะไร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 
อะไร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 
อะไรอะไรอะไร
กระทกหลอยแม่งเกย์กว่ากูอีก
อะไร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 
อะไรแม่งลุม
โอ๊ย
เอเคสมอตนะครับ
โอ้โห
โอ้โหเจอเป็นไงล่ะ double kill
ระเบิดวางสมอตนะครับ
ดู
ทีมกูเจ๋ง
คนที่ยอดเป็นที่สองในแคนนะโหดฮะยิงผมฮะโหดลายฮะ
โหดนะครับมันโหดนะครับ
เฮ้ย
ระเบิดไปแล้วจุดระเบิดไปแล้วก็ตายห่าไป
ไม่ทัน
โหดแบบไม่ธรรมดาครับ
อุ้ยเฮีย
พี่กันโดนระเบิดเราไปนิดหนึ่งใช่ไหม
reload ปืนอยู่แม่ง
เฮ้ยบุกมาแล้ว
โคตรอ่ะ เดี๋ยวขอ headshot อีกตาหนึ่งก่อนจะได้ทำ quest เสร็จแล้ว
ขอปาระเบิดยัดตูดสักตัวเลยครับ
แอะแอะกูเห็นการล็อกอยู่ใกล้ๆ
แอะกูหาใครไม่เจอเลย เดี๋ยวแหละ
ทำตัวเอ้ยแม่ง
แอะแอะหัวแตกเลย
กาสินแม่ง
ตู้
อะไร เอากูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เออนั่นล็อกยิง
เอออย่
กูเห็นกาสินหลอยอยู่
าโมเมกูยิงกับไอ้ตัวข้างบนอยู่เว้ย
กำลังจะรอย
เออ
ก็จริงมันเลยกาสิน
ขอกัน โอ้ลอยไม่ทัน ไอ้ตัวข้างบนแม่งต้องเก็บมันก่อนแหละ
เก็บเลยพี่สินเดี๋ยว อีกตัวนึงอยู่ไหนอะ
อยู่ในฐานเรานั่นแหละบอกแค่นั้นแหละ
เอื้อ
เนี่ย
มันเห็นเราได้ยังไง
เดี๋ยวแป๊บครับ เขาเรียกว่า sniper ที่แท้จริงครับ
อุ้ย
ถ้าถือ snipe ครับไม่รอดแน่ครับมั่นใจครับ แล้วข้างหลังนะครับมันไม่รู้นะครับ
โอ้ยลองนึก
เมื่อกี้ยิงโดนเลือดลงไป
ว่ามันจะมาตรงนี้ก็เลย
เมื่อกี้
สีไฟรอแล้ว
ข้างบน ข้างบนข้างบน
ได้
ยิง
อุ้ยอะไรระเบิด ใช่
โอ้ไม่ทัน
โอ้โห ไกลละไปหนู
ผมถื
ไม่ทันอะไรก็เห็นมึงยืนเล็งอยู่
อสไนป์ผมยังไม่ได้เลงเลย
ตายห่าเลย
ผมคิดว่าพี่กันกำลังจะอยู่
มันโหดนะครับ AK ซัมโหมดแรงแรงจริงอะไรจริงครับ SG 50มันซื้อไม่ได้ครับ
เฮ้ยพี่กันไปไหนวะ
กูเห็นพลังงาน
โอ้แม่งมาเกิดอะไรตอนนี้วะเอ้าไม่ตายอีกอะ
ไม่ตายอะไรยังเอามาตายอยู่เลยตอนที่มึงยิงเนี่ย
ไม่หนึ่งอ่ะล็อก
ตะกี้ไม่ใช่ล็อกอยู่ข้างหลังพี่ครับผมยังไม่ได้ยิงพี่ด้วยซ้ำ คนที่ยิงคนที่อยู่ข้างหน้าพี่อะพี่ศิลป์
อะไรครับ ตัวเองครับ
ความจริงเมื่อกี้ล็อกน่าจะตายด้วยซ้ำเอื้อ
โอ้เห็นพลังงานครับ
พี่ ล็อกน่าจะตายได้ไงพี่กันยังหันมาไม่เจอล็อกเลยพอล็อกกำลังวางสีไฟอยู่
แล้วตัวแม่งอยู่ไหนครับ
เอ้าเมื่อกี้เราเอ้าถ้างั้นเมื่อกี้กาสินเหรอวะไม่ใช่การล็อกนั่นแหละ
เออเมื่อกี้พี่ศิลป์
ตัวที่เกิดนะครับ ไอตัวที่อยู่ข้างหน้ามึงนะครับเมื่อกี้
เออตัวที่อยู่ข้างหน้าพี่กันน่ะคือพี่ศิลป์ ส่วนล็อกก็อยู่ข้างหลัง
อุ้ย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 
ลืม
กลัวอะไรสีไฟนั้นผมกดไม่ได้แล้ว
จะ
เพราะว่าผมตายไปแล้ว
เอือกเอือกเอือก เมื่อกี้กูเห็นสีไฟเลย
ซีไฟอันนั้นนะผมกดไม่ได้แล้ว
มันกดไม่ได้ถ้าตายก็กดไม่ได้
เจ้าของตายแล้วกดไม่ได้เจ้าของตายแล้วหมดความหมาย
อ้าวแล้วมันอยู่ทำอะไร
เดี๋ยวมันก็หายไป
เหมือนรอยกระสุนน่ะ
เออแป๊บๆเดี๋ยวมันก็หาย
เอื้อ อิส อิสเอื้อ
ไป
มันวิ่งขึ้นไปแล้ว เอาตายแล้วเหรอ โอ้
แต่
อดเลย
อันนี้ก็ในแคนก็มีอยู่4คนนะจริงๆมีมากกว่านี้แต่เตะออกไปหมดแล้ว
โอ้ <laughs> วิ่งเข้าไปเจอมันอมตะ
อิส
โอ้
ตายดิวะ โอ้โหเลือดเหลือหนึ่ง
สวยครับ
พี่ไปสู้กับใครแล้วอ้าวโอ้โหตายกลางอากาศดิกำลังจะฆ่าตัวตายเลยเนาะ พี่กำลังจะตายเลย
เห็นแล้ว
โอ้
นะครับ
ลองมี
คิวได้น้อย
จิก
มา
กว่าแล้วอะ
แล้วพี่กัน
จนต่อมาอันตรายเสมอครับ
พี่ศิลเอ้ยพี่กันถ้าพี่กันมาแล้วของนะพี่ศิลป์ก็ล็อกวางตีไฟไว้ แบบแอบเอ้าโห
นู่นนะครับ
เออ
เนี่ยเห็นว่าแนบเนียนมาตรงปกติตรงนั้นพี่กันไม่โอ้ย
หัวแตกไปแล้วครับ
ก็ใช้ปืนแหละวะทีมกูโอ้โห AK นี่ว่ะ
เอเคสมอต
AK สมหมดปะ
ดีนะ
ตายหายอีกแล้วครับ
เอ๊ะ
แอะ
แอะแอะโอ้ยไม่ทัน
กูเห็นมึงแล้วครับกัน
เอ๊ะ
ยิงไม่โดน
เออทำไมกูเห็นแล้วแต่กูยิงไม่ได้ ไอ้กระสินคิวกู10 รอบแล้วกูยัง
เดี๋ยวเราขอคัดไปก่อนนะฮะจนกว่าเราจะมาเล่นขำๆกันนะสวัสดีครับ
คิวมันได้รอบเดียว ส่วนใหญ่กูฆ่ากันหรอกนะ
โอ้เฮ้ยใครยิงวะ เลือดล้นเลย
เอ้า
เจ้าเสนาธิการทั้งสอง สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ฮะวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในช่วง
ครับสวัสดีครับ
สาระมีอยู่จริงนะฮะใน PB นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ
เฮ้ยไปปิดทางไม่ให้หัวหน้าเดินเราต้องปิดกั้น
คนเยี่ยม
สารภาพเสรี
คือเนี่ย นี่คือ PB นะฮะซึ่งแคนของเราชื่อแคนว่า
ตาไก่เกลียนครับ
BuLLeTzTeamWork นะครับ
Bullet Z Teamwork นะครับผมก็มีสมาชิกกันจริงๆมันมี4คนเตะแล้ว1นะครับ
ทำตัวเกรียนนะครับไม่ชอบ
ไปทำมาแสงอะไรไม่รู้ครับ
ทำตัวเกรียนไงทำตัวเกรียน
อ่าน
วันนี้เราก็จะมา สัมภาษณ์
ทำลายเล่นๆ
นี่ครับ
คุณเสนาทั้งสองนะคนแรกนะ
เราก็จะมากระโดดดู
คนที่หนึ่งนะฮะ
โอ้โนโน
สวัสดีครับเอ้ย
เอาจะฆ่าใส่น้ำไม่หรอ
ผมบอกว่าจะสัมภาษณ์
เอา นี่ได้ยินผิดครับได้ยินผิดครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับมาครับอยู่ไหนแล้ว มาฮะสัมภาษณ์ครับ นี่ครับเป็นไมค์ของผมนะครับ C5 <laughs> เสนานี่มีหน้าที่ทำอะไรมั้งครับเนี่ย
เสนานี่ก็วันๆก็เอาแต่เล่นครับ
แบบนี้ครับ
ไอ้
เฮ้ยระวัง
โอ้ยหลบทัน
ทำอะไรครับ
แล้ว
ทำอะไรครับ
ชึบ
โอ้นน
<laughs>
โนโนโนสีไฟอยู่ไหนอย่าเพิ่งเอ้ยโยนไปไหนกดทำไม
เราไม่ได้กดระเบิด มีใครยิงไม่รู้ คือสำหรับแคนนี้ฮะเน้นสามัคคีฮะเน้นความ
อุ้ยเบาๆหน่อยดิ
ไม่ของไม่โปรนะฮะ
ครับเขาเน้นความสามัคคีครับได้ยินกันไหมครับ
เฮ้ย
เราเน้นความมั่วซั่วแหลกลานใช่ไหมครับรู้สึกว่า
ฮะ แคนนี้ก็เป็นแคน สำหรับใครที่อยากเล่นกับเนี่ย คุณกัน คุณกสินหรือพี่ของเรานั่นเองครับ
นะครับ
ก็
เขามีฉายาว่าเทพหลอยนะครับเทพหลอยไม่
เทพลอยนะคือคุณกัน
ใช่เทพหย่อยครับเทพห
เนี่ยครับอย่าง
โอ้ย
ลอย
เงี้ยครับ
เทพหลอยครับไม่ใช่เทพหย่อยนะครับ
โอ้ยเกรียน
เพราะแม่งหลอยเก่งทุกเกมครับ
คือลอยเก่งคือเก่งครับ คือ LL เนี่ยตัวหลักผมนี่จะเรียกว่าชาโคนะครับ
เทพลอย
หลอยเก่งทุกเกม
คือตีด้านหลังเพิ่ม damage 20% นะครับ
คนเล่นแอลกูก็คงจะรู้จักกันใช่ไหมว่าแม่งเกรียนมากครับ
โอ้ no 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 โอ้โห โอ้
คุณฆ่าผมมา2รอบแล้วนะ
GM ทำตัวเอ้ยหัวหน้ากิวทำตัวเกรียนอย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับ
โอ้โห
ผมได้คิวเฟลครับโดดไม่ถึง
แล้วใครจะมาเข้ากิวครับหัวหน้ากิวยังเกรียนเนี่ยครับ
โดดถึงครับแต่แค่ผมถือปืนไว้
ต่อไป
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยอัน
ไปครับ อุ๊ย
พี่ตะกี้เห็นเหมือนกันว่าพี่
เอ้า เฮ้ย กระโดดตัววะ
เห็นตะกี้พี่สินเห็นเหมือนกันว่าพี่กันลอยได้ เห็นเดินบน
เออลอย
เมื่อกี้อยู่ดีๆ
อากาศอ่ะ
บนฟ้าเลย
เครื่องผมค้างครับ
เห็นมันเดินบนอากาศได้อ่ะ
เดินบนฟ้า 2 วิ
อยู่ดีๆเครื่องผมก็ค้างครับเมื่อกี้
โอ้ <laughs> อะไรกันวะพวกนี้ โอ้ยเกรียนกันจังเลย
สีหน้าทำตัวเกรียนอย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับต้องไล่จากกิ
<laughs> ทำตัวเกรียน
ไม่ได้ครับอะไรครับแค่กระโดดปั่นเงี้ยเมื่อกี้เล่นขาแต่มันไม่โดน
วไปครับ ก็ดูครับชื่อของเขาตั้งแต่ชื่อแล้วครับ โอ๊ยโอ๊ยเอ้ยอย่าผิดคนผิดคนผิดคน
เอ้ยเอาผิดคน
มึงผิดคนแล้ว
<laughs> ก็ผิดคน
มึงจับผิดคนแล้ว หน้ากูก็ใส่แพนด้าอยู่มึงดูเรื่อยๆไง โอ้ no no no
โดดเลย
no
<laughs> รีบโดดเลยนะ
โอ้ no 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 no
<laughs> ไม่โกรธครับไม่โกรธโอ้โหเต็มเต็มเลยกูรู
นี่เนี่ยนี่นี่
เอ้ยศพอยู่ตรงนี้ไปยิงทำไมตรงนู้น
เฮ้ยเสนาธิการหัวหน้าตายแล้วมันยังจะฟันอีกเหรอ
คือแคนเราเนี่ยอาจจะไม่เก่งนะก็คือเพิ่งก่อตั้ง
กากไปตามครับ
ผมออกแคนเก่า
เขาที่บอกมาทำให้ความมั่วรั่วชั่วเกียนนะฮะ
ก็คือเนี่ยเสนาทั้งสองเนี่ยจะเหมือนเป็นคน
มั่วชั่ว มั่วรั่วชั่วละเกียนครับ
เฮ้ยใครทำ
ทำอะไรครับไม่ได้ทำ
คน คนไหนที่อยากจะเข้าแคนนะเรามีเทสก่อนแน่นอนหรือเปล่า อย่า
โอ้ยยิงทำไมวะ
เอ้ยอย่ายิงดิ
แล้วมึงยิงทำไม
ก็พี่การยิงล็อกอะ
ก็ล็อกจริงดิ
ยิงตอนไหนยิงวิสินคนแรกเลยอะ
ก็มึงยิง 90
ตายเอ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ยิงวิสินคนแรกแค่กดพลาด
โอ้
ชื่อกิวเราคือชื่อทีมเวิร์กอย่าเราต้อง
เราต้องสามัคคี
ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม
เออเราต้องสามัคคี
นะครับเราต้องช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมครับเอาระเบิดไปกินครับ
สัตว์
นะฮะ
ถ้ามันฆ่าเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ
เฮ้ย
คนไทยบินได้เคยเห็นเปล่า
เอ้ยอย่ายิงกันดิ
นั่นดูท่าโพสดูท่าโพสดิ ท่านอนตายมัน
นี่รอ
โอ้โหไม่ตายครับ Terminator ครับเคย
รอ รอ รอ
Terminator พอพอเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ทำอะไรเนี่ย อุตส่าห์วิ่งตาม
ไอ้วิ่งตามเนี่ยมันปัญหาเลยเห็นถือมีดวิ่งเข้ามาโอ้ย อ้า อ้า
อ่ะ
อ้า
เอ้ยอะไรเนี่ยทำไมทำร้ายร่างกายกันอย่างนี้
โอ้โหใครกันแน่วะ
เรารู้จักกันหรือเปล่ามาทำร้ายร่างกายกันอย่างนี้เนี่ยฮะ
โอ้โห ยิงทำไม โอเคให้ถือมีด
ลูกซองยิงไกลๆไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกกะล็อกไม่เป็นไรหรอก
ถือมีดถือมีดถือมีด ถือมีดดิ
ใครยิงหัวกู
เออใครยิงใครยิง
โอ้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 ชิ
ระเบิดโอ้ย
ระเบิด
ควัน
ระวัง
ไม่โดน
เฮ้ยมองไม่เห็นว่าระเบิดเหรอ พัง
No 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 no
เดี๋ยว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  เฮ้ยทุกคนขึ้นมาดูขึ้นมาดู
ระวังนะหูฟังดัง
ดูนะดูนะดูนะ
นะครับนะ
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงหล่น
เฮ้ย ส้มหล่นส้มหล่นส้มหล่นก้มเก็บดิวะ เออดีมากก้มเก็บ ส้มแม่งหล่น
ไหนซ่อมวะ
นี่ส้มส้มกระจายเป็นฟุ้งๆเนี่ย
ไหนวะ
ไหนวะ
ไหนซ่อมไหนซ่อมมึงอยู่ไหน
โอ้ยดวง
งั้นรอแป๊บหนึ่งนะ
โดนแน่โดนแน่
โอ๊ย
มาช่วย
อย่าดิ
ก็เห็นจะฆ่าตัวตาย
น่า
ไม่
ก็เลย
เสียดายนะครับที่เกมนี้มันไม่มี
ได้จะฆ่าตัวตายจะลงไปเก็บของ
free for all นะครับมันไอ้กันตายไปแล้วครับ
ไม่เหรอ
มันไม่มี
เออทุกคนครับ
free for all นะครับ
กระโดดจากที่สูงนี้จะฆ่าตัวตาย
มาหาผมครับมาหาผมโอ้โหจะยิงทำไมเฮ้ย
เห็นว่าการฆ่าตัว
ยิงตามครับ
วันนี้ฮะเราจะมาดูส้มหล่นครับนี่ครับส้มหล่นอยู่ที่พื้นฮะ
ตายนั้นเป็นบาป บุ่ม บุ่ม
นี่ฮะมายากลครับเราจะมาเล่นมายากลกันนะครับเอาปืน
ติดสตัน ดอดอดีดูดอดีดูดู
รู้ไหมครับทำไมผมชื่อว่าเทพเป็นการหลอยครับ
เอ้ย ไม่รู้ครับ
ปุ้ง
เฮ้ยอย่าเล่นแบบนี้สิ
เพราะผมมีลูกน้องเยอะครับแล้วก็ลูกน้องผมก็หลอยเพราะว่ากับการฝึกสอนจากผมครับ
ไปครับ
ใครอยากดูส้มหล่นครับ
ไหนครับส้มหล่น ส้มหรือซ่อมครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครอะไรยิงมา ลงไปด้านล่างหาเลยว่ะ เออ ทำไมทำตัวนี้ครับหัวหน้ากิวทำตัวเกรียนอย่างนี้ใครจะมาเข้ากิวใครจะมารักกิวชอบกิวนะ
อ๋อไม่มีไงฮะ
ชื่อเขาก็บอกอยู่ทีมเวิร์กมันจะมาทำตัวงี้ไม่ได้ใช้ไม่ได้นะ
<laughs> เหรอ
ใช้ไม่ได้ครับมันใช้ไม่ได้ครับ
เปลี่ยนผมเป็นหัวหน้ากิวนะครับ ต้องเปลี่ยนครับอย่างนี้
โอ้โห
ต้องเปลี่ยนหัวหน้ากิวใช่ไหมครับ
เอาไหมครับ
โคตรเกลียนเลย
ยอมรับการเปลี่ยนหัวหน้ากิวนะครับ
นี่ครับ
อ้าวเดือนละ 100,000 โอ้ย
โอ้เรายินดีด้วยนะครับใครได้แสนเอ้ยยิงทำไมวะครับ
แสดงความยินดีกับสลิปน็อตจังคุงนะครับ ใช่เหรอสลิปน็อตจังคุงอ่ะ
เฮ้ย จะปาทำไมบอกอย่ายิงกัน
กระรอกลงไป
ทำภารกิจทำภารกิจ
มันมาให้ล็อกยิงเลยพี่การเปลี่ยนไปไรเฟิลซุ่มยิงดิ
ปาระเบิดรอบหนึ่ง
ใครก็ได้เปลี่ยนเป็นไรเฟิลที
ไม่รู้
ซิมเปลี่ยนเป็นไรเฟิลให้หน่อยดิ
ผม
เกิดหายแล้ว
แทนต้นยิงคิงให้ได้คิวไว้ได้2 รอบนะครับ
เนี่ยอยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวคัดก่อนนะครับล็อก